คนอยู่คนอยู่ตุ
ปลาพิงเนี่ย
คนอยู่
มันน้อยเลยตัวหนา
เออ
ปลาพิงมาแล้ว
อะไรมันลัดมาพี่อีกนี่ โอ้ย เนี่ย
เฮ้ย ปิ้นมาแหละ ตัวนี้หน่อยเขียนกลิ้ง
เกี่ยวไปพุ่นเรื่องเล่นเกี่ยวพี่อยู่
สบายดีไม่อ้วน
สบายดี ตัวนี้หน่อยเขียนมากลิ้งอีกเด้
อืม
อืม
พอดีเขาปิ้นนะ
กำลังสิมาหับน้องบิวดี้
เวิงเวิงเวิง
มัววะเนี่ย
หมา
มา
เออ
จะซ้ำกันจะซ้ำกันกับงัว
ตัวแบบนั้นก็ มันมืดเนาะมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วส่งบอกเอ้ยดีนะอ้วนขับฝนตกเก็บเสื้อผ้านี่ เข็ดนะน้องเสื้อเมื่อไร เป็นที่หนึ่งว่าวันนี้เนาะ
แล้วก็พิงก็ออกไปเลย
โอ้ยห้องเราหนนะห้องอันบิวได้ ไอ้ฮับเลย
บอกมีหลายคนนะมาคน
อ่า
เดี๋ยวนี้เขายำผมเขายังไม่เอาเขาเล่นนะ
อืม
เออ
เอา เป็น
ไปไป
นี่แล้วฝนตกเก็บเสื้อผ้าให้ใบเด้อ
เข็นเขามองจอรถเลยเหรอ
เข็นของของน้ำค่ะ
<laughs> เข็นก็รอดแต่มันเขียวมันเขาอะไร มันเขียวมันเข่าไปแล้วไปไปไปนะเมียประธานป่องไง
รถทัวร์เราไปว่าเดี๋ยว
นี่รถแล้วล่ะนั่น
บอเราขับรถเวียดเลย
ใช่
รถเวียดเด้นะ
ได้ปะ
อืมรถไทยรถนั่น
เอาวิวดีก็ จ้าเอ๋ เดี๋ยวเราบ่หลับนานนะ สบายดีเท่าตีหนึ่ง
แม่บ่ดิ
โดยสบายดีเป็นได้โรงเรียนมวนมาฮะ
ม่วนบ่
มวนปะมวน <laughs> แล้วพอเพิ่นไปพูดได้เนาะกันพูดได้เนาะโอ้
ไอ้น้องเจนนี่บ่ได้มาบ่
บ่ได้มาอยู่นำแม่ตู้ยันอยู่กับเอ้ยดิ มากับแม่อ้วนกับพ่อตู้ ไปไปครับ
ไปไป
เลยเด้มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเร็ว
สบายดีบ๊ายบาย
จ้าเอสบายดีเลยบ๊ายบายเจ้าคู่กันลูก
บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้าคู่กันสบายดีเจ้าคู่เลย
ที่เขาเห็นเนาะ
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่หยอกลูกแม่หยอกสบายดีป้าเนี่ยลูก
สบายดีไหมอ้วนลูกสบายดี
ไปเนี่ยไปเนี่ย
บอกบอกเจ้าคู่ลูก
เห็นเห็นพ่อเพิ่นลงคลิปเห็นอยู่ในสาราเห็นอยู่ ในคลิปเดียวบ่หรือว่าเห็นอยู่ใน TikTok อ่าเพิ่นเพิ่นไปอันเพิ่นไปสยามบ่
โดยแม่น
ไปหาอันเผ่าตองเหลืองค่ะอ่า บ่เข้าใจสักผู้เบิ่งด้นเติบแล้วบ่เข้าใจว่ามีหยังชนเผ่านี่อยู่สิใดและที่แท้แล้วเขาเจ้าเป็นคนป่าเนาะ
<laughs> แม่นโดยคนป่านอนในตามตามป่าเลยแบบเอาไปตอกมามุ้งหั้นนะสาวครูเลย
เออ เออ และและย้ายไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นเนี่ยแบบว่าต้องแห้งต้องแห้งแล้วก็ไปเรื่อยๆจังซี่นะ
จนเรื่องแล้วก็ไป จนจนพ่อเพิ่นได้เว้าแล้วจึงเข้าใจว่า เออแต่ตะกี้อะมีมีผู้หนึ่งเด้เราเป็นทหารน่ะเด้
<laughs> โดย
โดยที่ไปเอาสาวอันนั้นนะไปแต่งงานน่ะนะ
อันที่สาวสาวดีบ่สาวดี
สาวลีเออ
<laughs> เลย
เอาไปแต่งงานแหละ
คือว่าอยากได้อีหยังได้น้องชายเป็นผัวบ่ที่เพิ่นถ่ายคลิปหรือว่าจังใดเป็น
บัดนี้ได้เพิ่นเพิ่นเว้าแน่ๆได้
ก็เห็นในคลิปมาแต่ว่าเห็นผ่านๆนั่นน่ะ
เลยเลย
<laughs> เลยไปลูกมาบ๊ายบายสาวคู่กันเนาะบ๊ายบาย
คิตตี้เค้กมาเด้อคิตตี้เค้ก
ไปลูกมา <laughs>
มา
ใช้สากระชนได้สา
ว่าตีไก่
อันนี้สบายดีก็ลูกสบายดีแม่ย่าก่อนสบายดี
ใช่อันนี้
อันข้าวยังก่อนซื้อเพิ่นนะอันไก่ชนเพิ่นเอิ้นได้ว่านางข้าวบิ้วแม่แม่นบ่เออ
ให้ลงมาพี่ ถ้าบิวนางบิว
ข้าวบิ้วได้แม่เอ้ยอันนี้ค่ะ
ไม่เอาเงินกันเนอะ ไปห้าสิไปห้าสิไปเซเว่น
ไปเข้าของนั่น
กินกันแล้วกินกันแล้ว
อ้าว
เอากันแล้ว
กินกันแล้วห่านงามๆบดเฮากินไหม เอาท่านละกินอยู่นี่เราบ่กินกระแลมโอเค ไปกิน
เดือเอาเดือเอา
กินอยู่นี่เราบ่กินกระแลม
เดือเอาระวังอยู่นี่กับกระแลม
กระแลมกระแลมห่านงามกับหมองนี้เอาอันใดห่านงาม
โอเค ไป ไปไป ไปไปไปบอกพ่อตู้ไปทางพี่เลยค่ะทางพี่เลยค่ะ
กระแลมห่านงามเลยตู้เอ้ย
สบายดีพ่อตู้เลยแม่เอ้ามืดแท้เอากล้องไปไปยังเฮ้ย
ไปยังทางพี่ ไปยังล่ะ
สบายดีพ่อตู้เลยแม่ลูก
ไปยังทางพี่น่ะฮะ
สบายดี
เอ้
ไปสบายดี
ยสบายดีป้าลุงไงลูก
อุ้ย
สบายดีป้าลุงเนี่ยนี่นี่นี่ป้าลุงไงนี่
เอาให้นั่ง
สบายดีป้าลุงเน
ยันหนาลูกคลิป
่
แม่ที
เลยบิวตี้ทองดีมากบ่
มา
โอ้ฉันบ่ซะ
มา
มา
ยังนี่เขาวินบ่ บ่เสือมันเขาวิน มันเขาแงม <laughs> บ้านเฮาภาษาบ้านเฮาว่ามันเขาแงม ภาษาไทยว่ามันเขาวิน
เปิดลงเราบิวเนาะมันมืดเนาะ
ไปเด้ทางนี้อยู่ไปยังทางนี้
แง่เขาวิน
บ่บิว
ไปยังทางนี้นะบอกประตูเนี่ย
ไปยังทางนี้อ่ะ
เกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมา
ยัง
บอก
มันบิดได้
ยังบ่ฮอด
มันมื่นมันมื่น
แล้วเอ้ย
มันมื่นนะฮัน
ยังบ่ฮอดลูกอันนี้มันวิทย์
ผู้
มันวิทย์ได้ตัวนี้
เออมันวิทย์เราบ่ได้กิน
ไปตัวนั้นมันห้องนะ
แลกกันเด้บ่เขาหันนี่กับเขาหันนั่น
ใช่น้องเจนนะ
ฮะ
เขียน
เอ้า
อยู่เพื่อน
น้อง ฮะ
อยู่เพื่อน
อยู่ท่านก็ไผ
ทำไมตู้
แมนบอ
นั่งลงลูกเดี๋ยวเวียนหัวนะ
กับกระดี่
อู้กินข้าวกับยังมานี่ดอก
อ่ะนี่นั่งตัก นั่งตักว่าแม่กัน
สบายดีป้าแน่ว่ะ
บอกครูเด้อที่มือหลังเด้อบ่แม่นป้าหรอกเด้อ แม่แม่แม่วิวแม่น้องวิวว่าเด้อ
อ้วน
เออแม่อ้วนน้องวิว บ่แม่นป้าอะไรเนาะบ่แม่นป้าบุญพุ่นป้าพิงพุ่น
อีดินว่าขี้เดียด เห็นบ่น้องผิงเมื่อน่ะ
เห็นบ่
บ่เห็นน้องหากออกมา
เดี๋ยวนี้อยู่นอกอยู่อันนี้
มันอยู่คนละหม่อง
อยู่นอกไปเลย
ไปเมื่อก่อนมานี่น่ะ
เซลลินกับตาให้มาก่อน
ที่ลิงกับตาเขา ก็เมื่อน้ำดัง
เจ้าเป็นที่หยัง
ถ้าเป็นที่
บ่แม่นหมู่ล้างมือเชียวๆที่สามเด้อเจ้า
ที่สอง ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไอ้น้องน้องตีหนึ่งกับเมื่อแหละ
เขาเป็นคนแรกค่ะน้องนะ
ถ้าเป็นที่หนึ่ง
เออ
บ่ได้มีอันรางวัลบ่มันนี่บ่ได้มีบ่บ่ได้เขียนบ่ลูก อืมโดยเด้อ เนี่ย
น้ำนะเห็นยังน้ำ
น้ำ
ยัง
มันนี่เขียนหยังแน่โด บอกป้าลุงแน่
เอ้ยโอ๊ย
กอไก่ขอไข่
ไว้ไว้
เขาควายเงาหัว
อืม
กอไก่ตื่นยังเอาเริ่มต้นเนาะ
เข้า
อย่าเปิดลูกอย่าเปิด
ขอไก่ตื่นเด็กบ่
กูการเจนเจ้า
เออ
แล้วเป็นยังมันนี่
นั่นนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่ไหวชื่อพ่อแล้วบิว
ไปไงห้าง
ตัวไก่ใน คอ คอไข่ในห้างบ่
เขาไข่ในห้าง
อืม
ต้องควายไถ ไถ
คอกล้วยไถนา
ต้องควายไถหน้า
งัวงัว
กินหญ้า
เออนี่เด้นี่นะ
อันนี้มันกินใหญ่
นั่นงัวงัวกินหญ้าโจ๊กโจ๊ก
เอาจอกใส่น้
ให้ ให้น้ำ
มันยังมันนี่
ำพอจะดีก็ ยังมานี่
จอกได้โซเสือบ่บิว
ถ้าเชื่ออะไร ป่า
โซสร้าง
เสือ ไล่คนบ่
ถ้าเชื่ออะไรป่า
เสือไล่ป่า
โซสร้างบ่มัน ไอบิวของไอเมฆบิว
จะสร้างโจเนี่ย
น่ะของไอเมฆ
อ๋อจะตาย
ว้ารถประตูสีขาวและบาทนี่
ไปทางไหนมาพี่วะ
อันนี้แล้วไปนี่นะ
เก็บเนาะ
เออเออตามน้ำ อืมประตูอยากไปทางลัด
อืม ประตูสีรถข้าไม่อ้วนเตรียมซุกเลยบาทนี่
เขาบอกไปทางคุณทางคุณ
โอ้
เขาบอกโต
ย
ไป
เฮ้ยตอนนี้
เนาะ มันหนาวมา
ไปทางพุ่นทางพุ่นดู
เขาบอกอยู่
เนาะไปพ้นมันไปบ่ได้
ไร
มันไก่ห้าง
ไก่หั่นกระแลมแซ่บเจ้า
ไก่ห้างแกลม นี่เจ้าว่าไก่แล้วไปจักบ่
นั่งอยู่
เนาะ
นั่งอยู่
ว่า
สุกไก่แท้
จังหวะ
ไก่นะ
เนาะ
เออ
บอกไกล
ไก่
อะ
ไก่
เนาะอันนี้ปั๊มน้ำมันเนาะ
อันนี้มามามาหั่นเวียดเลย มา
อืม
ไก่มา
ไปก็ไปได้อยู่
ยังไก่กัน
ไม่ออกกินอ่ะ
เอออยากอะ
ไปก็ไปนิดนึง ไปนิดนึง
ตัว จะมาหนักใกล้ๆเนี่ย
อืม
ไปเลย
เป็นบอกไก่เลยเนาะ
ไก่แล้ว
อืมทะลุปั๊มน้ำมันนี้อ้าวหมวกหน่อยบี้หมวก อ่ะใส่หมวกน้องเจนน่ะใส่ดำน้องเจนด้วยน่ะ
อืม
อ๋อประตู
เออก็ไปอยู่ลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวประตูพาไปเดี๋ยวว่าเสียเอว โอ้
เอาแล้วเราไล่รถไถไหมเห็นบ่
โอ้ เราถ่ายไม่เมื่อถ่ายหน้านี่นี่
แม่
เนาะ
เรียก
โอ้ต้อง
ไม่เห็น
มันได้เงินแล้วอ่ะ
ไปเห็นไหนนี่
จะพูดดิ
สาวผู้ยุ้ยเห็นงามเนาะ
พ่อหนักใกล้ๆน่ะ
เออเดี๋ยวในรถได้น่ะ
เวลา
พ่อใกล้ๆนี่ไปไป
ไปให้คอยไป
นี่นี่แม่เห็นใกล้ๆเนี่ย
อ่า
เห็นว่า
เห็นคอยไปที่
จำตู้ตา พอนี่ใกล้ๆนี่ไว้
ไป
พอนี่ใกล้ๆนี่
เด้อ
โอ้
เออ
เห็นไหม
ให้รถใหญ่ให้รถใหญ่เพิ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มารถนี่
เต็มเพียบ
จะจะอยู่นี่ละ
อ๋อไปทีนี้ก็ถอยหลังมาของนี้
ใช่งานของเรา
ถอยหลังก็ได้ปก
อ๋อมาถอยจากมาได้ปะ
เดี๋ยวคือรถไอ้พวกนี้ ไหนพวกนี้กิน
ตามจอกก็เล่นมันยังอยู่ คือเนี่ย จอกเล่นมัน
จบอะแล้ว
ไปลงข้างอีกคน
แม่นั่งไม่ได้
ครับครับ
อืมเสียงเพลงนี่ ไป อ่ะลืมเอาแว่นขึ้นเลย
นั่นแหละ
อันนี้ลูก อันนี้บัวบานอันนี้บัวบาน ไปกันเลยบะนี่ ไปกินลาเลยลูก
อือหือ
ให้ไม่ก้นกินน้ำไง
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ตัวนายตุ้ยผู้เดียวนะฮะ
เบิ่งเสร็จปะ
ดีเต็มเมื่อวานแบบจี๊ดเนาะเมื่อวานแบบธรรมดา
อืม
ไม่กินเลยบ้านแม่นะ
อร่อย แบบนี้ก็แบบว่า
อืม
เฮาบ่หวานกับบริเวณว่าแบบบ่แซ่บเลยฮะแบบ
อืม
อัลมอนด์เด้ลูกอัลมอนด์
บิวแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ถูกใจบ่
อืม
อืม คักบ่แม่มาหับ
ผัก
ดีใจบ่
ดีจ้ะ
อืมในเปื้อนเสืออะไรได้นี่นะ
กลางเต็นท์เนี่ยนี่
กินจะดีกว่าลูก
มันไม่อ้วนกินน้ำลูก
เจ้ากินแล้วลูกเจ้ากิน
นั่นเสือแล้ว เสือไปบวงนะเสือไปจอกมันลูก ให้อ้วนตากินนี่ ป้อนไม่อ้วนนะลูก อย่าควนมัน จะเปื้อนเสือนี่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 
โอ้ย บ่ป้อนกะยาไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนญาติ
ป้อนไม่อ้วนนี่เห็นไม่อ้วนจะจ่อยพอเดียวนะฮะ ไว้ไว้
ไม่อ้วนญาติมันเปื้อนเสือไม่อ้วน
ไว้ไว้ น้ำไม่กินน้ำบัดเลย ว้ายนี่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 
กินจะดีกว่าลูกเอ้ย
ไว้ละบานประตูกินน้ำ ตักเต็มบ้วงเลย
เรื่องตัวน้อย
นั่งดูนั่งตัวหน่อยดู
คุณพ่อปากเนี่ย
หืม
คุณพ่อ
ส้มกันเลย ส้มมันเป็นบวานใช่มังตัวสัก มือนั่นติดค้างติดคอไปเลยฮะใช้จะชู้นะ
จะช่วยใช่ไหม
มากีวีของพ่อ
มาชีวิ
บ่แม่นไม่ด้อน
อ่านทิชชู่เลยเช็ดคอมันติดคอนะ
โอ้แม่มากีวี
มาอย่างก็ยามหรอก
เขาป้อนแล้วก็เขา
ไม่ร่อน
อืม
เอาช่าง
ไปไป บ่ได้เอาไม่กินเนี่ย ว้ายปากเละปากดำบาดนี่
เจ็บแผล
อืมเจ็บเขียวให้ได้เจ็บเขียวนะ
บวกกระบองงามครับ
อู้รถใหญ่อย่าเฮ็ดดูว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดถือกล้องแม่โอ้มันเนี่ยปากเละปากดำบาดนี่เสื้อกับเปื้อนบาดนี่
จึง
ป้าเมื่อได้แช่ไว้เด้อเด้อบ่ได้ออกได้ช็อกโกแลตนี่ ม่วนบ่มีมาโรงเรียนน่ะ
อืม
น้องเชอมาบ่มื้อนี่
เออ
อืมเราเข้าแล้วน้องเชอบ่เราเข้าโรงเรียนน่ะติ
บนแล้ว
น้าตามาบ่
แม่มันเปียกเลย แม่เหนียวอ่ะ เหนียวก็บอก
อืม
เช็ดจ้ะ
อืม อืมอืม อืม
อาจารย์ เนี่ยเห็นเลย
อีกไร อืมอืม โอ้ย วิวบ่มองไหม ฮะเอาบ่มองไหม ได้ไหมยัง
เฮ้ยมาเชลเลอร์
ลืมเลย
เชลเลอร์
อยากได้หมากยัง
ทุเรียน
ฮะออกก่อนมาไหม
ทุเรียน
บริยินเดี๋ยวอัดรถกัน
ทุเรียน
พี่เรียนได้เหรอ
ให้ใครไม่กิน
ฮะ
ให้ใครไม่กิน
เดี๋ยวให้แม่กิน จะมีวงเงินชื่อให้แม่ นี่ คือว่าอยากให้แม่กินจ้ะ
เออดูนี่ก็ได้
มาสตรอเบอรี่ บ่มีมาสตรอเบอรี่ยามนี่
ตัวนี้มันสมนะ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
คิดว่ายังออกก่อนนะมือแล้ว
มันหมดแล้ว
มันบ่มียามนี่ มันมียามหนาว
เสียงงานคิด
อืมโอ้ย
งานงานคิด
แม่ อากาศหนาวเพิ่นฮ้องว่าหยัง เฮ้ย เพิ่นฮ้องว่าหยังบิว
ฉันว่าอากาศหนาว
<laughs> เห็นแล้วอากาศหน
พ่อ
อืมกัน
าว
พ่อ พ่อตั้งไว้นะ
ไหน
มันเขาจะบอก ตั้งไว้นี่
ไหน นี่มา
เออบีบออกบีบออกก่อน
เฮ้ย
เอาแม่ แล้วก็เอานั่นออกไว้
ไหน
บอย มันก็เชียร์ใส่นี่
นี่นะ เอาให้จัง เออโอ้ตาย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  มันมีโบกไว้เนี่ยเนาะ
อืม
ตั้งจักเลยเพื่อน เอากี่สิบจัก รถที่แล้วตกตรงนี้ ตรงนั้นจะตกตรงทาง
นี่
เออผมมา ไปชักไปเลย
มีมาประตูคักบ่เช้านี่
คัก
บ่ได้ให้บ่ แม่นบ่
มันต้องชักคู่เลย
ไปนำสาวคู่เลยเก่งแท้
อืม
มันแบบขึ้นเลยนี่
สาวคู่ยังมาหับนะ
ชาวคู่ ชาวคู่ชมพัน
สาวคู่สมพาน
อ๋อ
สวัสดีได้อยู่บ่ดอก
สบายดีเยอะ
อืม เมื่อเมื่อนั้นเราทายจะพรกับน้องอันนาบ่
อ๋อรถใหญ่ฮักโครมาที่นี่
อู้บิดอยู่บ่นี่
อืม
พี่จะบอก
อืม
พ่อพี่จะบอกพ่อพ่อ
โอ้โอ้
พ่อพี่จะบอก
โอ้
ว้าแต่ใหญ่ก็ใหญ่โพดโพ
ไงพ่อพ่อกะ
ไปบิดอยู่บ่
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าอย่า อย่า
ยา
อย่า
โอ้อู้อู้ อู้
โอ้ย
อู้ บิดอยู่บ่
พอแล้วบ่
โอ้ย
โอ้ยแบนแบนนะตู้ฮักแบนเข้ามาในตู้ ไปเราพี่ดู
พ่อฮักกันเขาว่าเนี่ย
บ่ไม่จุ่มไม่จุ่มไปวิ่งเลย
เพิ่นถอยหลังในตู้
ว่านี่ฮะ
บ่บ่มันเผามันไปแล้วฮะ
แน่
เย้
บ่
ว้าละ
ไง สัตว์ไง
ชอดใหญ่
แน่ฮะ ต่อกันไปฮะ
อืม
ยากเกินไป
ยาวเกินไปเลย
ยากเกินไป
งานนะพ่อ
อืม ยากเกินไป
ยากเกินไป
อืม
แม่
รถบักยาว
กี่รถใหญ่ขี่มาตามห้องขี่
อ่า
โอ้รถบักยาวก็ยัง
ดิ
อ้าว
ไป
แม่กระโดด แม่กระโดด
โอ้เพิ่น ฝนสิตกค่ำเพิ่นเนาะวิว
พูดอย่างว่าคนทำ
ไฟฟ้าสิช็อตเพิ่นเนาะ
รถมันติดกินนี่เลย มันหลาย
กินนี่
เออมันติดรถขวางไว้กินนี่
คนถูก บ้องกับคนกะ กินบ่ก็บ่เย็นบ่
อืม
แต่ว่าวันนี้แหละ
อืมเย็นบ่คือบ่เย็นเพิ่นก็บอกวันนี้แล้วติ
อืม อันใดลูก
หนักกระโดดมันได้มันชิดสดเลย แม่ตอนนั้นเขาเห็นเด่นเด่น
หันหน้าพี่เดี๋ยวบอกบ่ได้ยินนะ
ไม่ใช่ตอนนั้นเขา ขี่ลงเชื่อว่าเย็นแทะมันนั่นน่ะ
อืม
มัน มันสด
อืม
อืม
มันเชื่อว่าคือเย็นแท้แต่แท้มันช็อตติอยู่ใช่เจ้าขี้อยู่ใช่นะ
ติด ติด
ขี่ดู
อยู่วัดบ่
จอดหันในเพจได้แล้วตุ
อ่า
ดูวัด
ไปซื้อยา
ดูวัดบ้านเฮาบุ
อืม ดิน วิววิวสิบ่คือเย็นแท้สิบ่
เป็น
เจ้ามันจะกลัววัวจะบิด
มันแตกบ่ดอก
มันแตกเห็นว่ามันขึ้นเนี่ย
อืม เนี่ยแล้วจังนั้นฝนตกไฟช็อตอีกนี่ถ้าเบิ่ง
เอาเอาโอ้ ขึ้นเลขรถกับโพดโพแล้ว
ไผ
พวกน้อยๆ
เฮ้ยแย่มักจะดูดีเลยแล้ว
บอกว่าอันแหลมๆมันเป็นแต่ย่ำแทงเถอะ
น่ะวิวคอหักทบเหนียวอยู่
ใช
นี่น่ะคอบ่ขึ้นน่ะ
่
อืม
เด้
ใช่
คอหักทบ
บ่แม่ บ่มีคนเล่นดิ
อืมน่ะบ่ขึ้นซ้ำเพิ่นแน่
อืม
ญาติบ่
คอทบมันเหนียวดู
อุ้ยใกล้สิขึ้นแล้วแม่
เฮ้ยอันนั้นเดี๋ยวมันใกล้สิลง สิว่าใกล้สิขึ้นฝนตกป่านนี้ มืออ้วนชื่อยาแก้ไอก่อน
มันจิกขึ้นบ่แม่มันจิกลง
ว่าเบิ่งหา หักไปวิ่งอยู่
เห็นบ่วิวคอมันทบเหนียวอยู่น่ะ น่ะคอน่ะบ่ขึ้นเลยฮะเห็นบ่
ฮะ
เห็นบ่ฮะ
เห็นว่ามันขึ้นหน่อยหนึ่ง
อ่ามันคากกไม้เลยเด้หันฮะฮะ อันนั้นได้ผลสิปล่อยลมออกมาเห็นบ่มันทางหลังมันน่ะ
คือเย็นแท้ที่อยู่ ในละหาพังมึง
อืมเราไปหาบ่ฮู้ได้นะพี่เว้ย หมองนี่บ่มันขาดแล้วอ่ะ
มันคา
อืม
กี่มันคายังไง
ถ้ากุกไม่นะ
อืม
เขาก็ไม่
อืม
ลมมาถึงไม่นั่นหักทับ
สบายดีบ่ลุงอะดอก
หายอย่างใจ
วิวไปก่อนเด้อ
ไปก่อนเด้อ
หมอจับเสือ
เฮ้ยอ่ะ
มึงจุ๊บเลย
อ่ะ อ่ะ เออ